ปลาแรดลุ่มน้ำสแกกัง สินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่น GI
วิกฤตเคยเกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยแล้งขนาดเรียกว่าแม้แต่สุนัขยังเดินข้ามแม่น้ำสแกกังได้ครับสถานีสูบน้ำแห่งนี้เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ลำเลียงน้ำลงไปช่วยเหลือที่แม่น้ำสแกกัง
แม่น้ำสะแกกรังเป็นสายน้ำแห่งชีวิตของเมืองเก่าอุทัยธานี แล้วก็ทำมาหากินในเรื่องของกระชังปลาแรดซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจ นอกจากนั้นเรารูปปลาแรดเนี่ยนะครับเอามาเป็นฝาท่อเป็นลายบล็อกถนน อันนี้เราก็เอาสอดแทรกมาในวิถีชีวิต
ปลาแรดเนี่ยเป็นปลาประจำท้องถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีมีรสชาติอร่อย สามารถทำได้หลายเมนู เมนูที่ขึ้นชื่อนะคะนิยมทานนะคะก็จะเป็นปลาแรดลวก
ใช้ผักวัสดุธรรมชาติ พวกผักตบชวา พวกหอยเชอรี่เอามาผสม และบางทีปลาที่เราหาได้เนี่ยเราก็มาย่างอบเพื่อผสมบดเข้าไปเป็นโปรตีนช่วยอาหารปลา
มีความยั่งยืนเนื่องจากพี่น้องเกษตรกรสามารถยึดเป็นอาชีพได้ ปัจจุบันก็มีเกษตรกรเป็น100กว่ารายนะผลผลิตก็ประมาณสัก500 กว่าตันต่อปีนะครับมูลค่าประมาณ 55 ล้านบาทต่อปี
ปลาแรดเนี่ยก็ถือว่าเป็นฮีโร่สำหรับในแบบลุ่มน้ำสแกกังก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะกางเกงปลาแรดแล้วก็ผลิตภัณฑ์เรื่องเสื้อผ้าหรือเป็นของฝากของที่ระลึกเพื่อนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อของคนอุทัยค่ะ
และประกอบกับททท.ก็ยังจัดกิจกรรมในเรื่องของการทำ CSR เอาลูกพันธุ์ปลาแรดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาปล่อยด้วยได้ทำบุญด้วยเพิ่มพันธุ์ปลาในวิถีสแกกังด้วย
ไม่ว่าจะเป็นแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม การบริหารจัดการเมืองเก่า เรื่องบริหารจัดการขยะหัวใจสำคัญเลยเนี่ยมันอยู่ที่ภาคประชาชน
พวกใบตองใบไม้อะไรนี่เอาลงน้ำได้เลยนะคะ ส่วนขวดนี่จะแยกค่ะ ขยะเปียกก็จะแยก ตอนนี้ก็กำลังปลูกฝังเด็กๆชาวเรือนแพทั้งหลายให้สำนึกรักบ้านเกิดสำนึกรักวิถีชาวแพสแกกรัง
การรักษาระบบนิเวศทำกันอยู่อย่างต่อเนื่อง มีความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชน เรื่องนี้อยู่ในหัวใจของทุกคนรักษาอัตลักษณ์แบบนี้เอาไว้ให้ชาวไทยรวมถึงชุมชนชาวโลกได้แวะมาเยี่ยมเยียน เยี่ยมชม และอุดหนุนสินค้าจากความเป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับ
ปลาแรดเนี่ยมันคือชีวิตมันคือวิถีชาวแพคนเมืองเก่าอุทัยธานี